เพื่อนจ๊ะเพื่อนจ๋ามาเล่นด้วยกัน มีอะไรแบ่งปัน เล่นกันดีๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูเมย์นะคะ วันจันทร์ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้นี้คุณครูเมย์พาเด็กๆไปท่องคำคล้องจองมาเกี่ยวกับอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ จะเป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับเพื่อน เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ค่ะครูเมย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วย เพื่อนที่น่ารักนั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองกันอีกหนึ่งรอบค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆท่องตามไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เพื่อนจ๊ะเพื่อนจ๋ามาเล่นด้วยกัน มีอะไรแบ่งปัน เล่นกันดีๆ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะ ความแตกต่าง ลักษณะนะคะ ระหว่างเพื่อนแล้วก็ตัวของเด็กๆเองนั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูเมย์จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเพื่อนค่ะ ลักษณะของเพื่อนรวมถึงตัวเราด้วยนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าลักษณะของตัวเราและเพื่อนๆแตกต่างกันอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ รูปร่างของเราลักษณะของเรา เราเป็นคนเหมือนกัน มีลักษณะหน้าตาที่เหมือนกัน มีร่างกายที่เหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วอะไรที่เด็กๆคิดว่าแตกต่างกันออกไปคะ สิ่งที่แตกต่างกันออกไปนั่นก็คือ ลักษณะนั่นเองค่ะ ภาพแรกเด็กๆลองมาสังเกตนะคะ ว่าเด็กสองคนนี้อะไรที่แตกต่างกันคะ เก่งมากค่ะนั่นก็คือสีผิวนั่นเอง สีผิวของคนเรานะคะ จะมีลักษณะทั้งผิวคล้ำแล้วก็ผิวขาวนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ ผิวคล้ำหรือผิวขาวกันเอ่ย ต่อไปค่ะนั่นก็คือรูปร่างนะคะ เด็กๆ เด็กๆแต่ละคนก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปค่ะ บางคนนะคะ จะรูปร่างอ้วน ส่วนบางคนก็จะรูปร่างผอมนั่นเองค่ะ ต่อไปนั่นก็คือผมค่ะ แตกต่างกันตรงสีนะคะ บางคนจะมีผมสีดำ บางคนก็จะมีผมสีน้ำตาลออกทองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ บางคนค่ะ ผมยาว ส่วนบางคนผมจะหยักโศก นี่ก็คือลักษณะที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ก็จะเหมือนกับเพื่อนที่โรงเรียนของเราใช่ไหมคะ เด็กผู้ชายก็จะมีผมสั้นใส่กางเกง ส่วนเด็กผู้หญิงก็จะมีผมยาวแล้วก็ใส่กระโปรงนั่นเองค่ะเด็กๆ และนี่ก็คือลักษณะที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละคนเมื่อเรามาโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองมาสังเกตเพื่อนในห้องเรียนของเรากันนะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกเสริมทักษะกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งกันก่อนเลยค่ะ เพื่อนในห้องเรียนแตกต่างกัน ระบายสีภาพและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพ เด็กที่ตรงกับเพศของตนเอง ระบายสีภาพและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพ เด็กที่ตรงกับเพศของตนเอง ให้เด็กๆสังเกตที่รูปภาพในหนังสือของตัวเองนะคะ เอ๊ะตอนนี้รูปภาพนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือภาพของห้องเรียนเหมือนตอนที่เรามาโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ ก็จะมีคุณครูและเด็กๆนักเรียน ส่วนเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังออกมาเล่านิทานให้เพื่อนๆในห้องฟังใช่ไหมคะ แล้วในคำสั่งของเราเขาให้เราระบายสีรูปภาพที่ตรงกับเพศตัวเองของครูเมย์นะคะ เป็นเพศหญิงคุณครูเมย์ก็จะต้องระบายนักเรียนหญิงใช่ไหมคะ ส่วนใครที่เป็นนักเรียนชายก็จะต้องระบายเพศชายนะคะ เอ๊ะ แล้วเราจะสังเกตได้ยังไงนะว่าเราจะระบายสีตรงไหนเด็กๆก็สามารถสังเกตโดยผู้หญิงก็จะมีผมที่ยาวใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่กระโปรง ส่วนนักเรียนชายจะมีทรงผมที่สั้นและใส่กางเกงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูเมย์ขออนุญาตนะคะ ระบายสีนักเรียนหญิงนะคะ เพราะว่าคุณครูเมย์เป็นผู้หญิง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไประบายสีกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูเมย์ระบายเด็กนักเรียนผู้หญิงนะคะ ที่ตรงกับเพศของคุณครูเมย์เองนะคะ นักเรียนหญิงในห้องนี้จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 คนนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อไปถ้าใครเป็นนักเรียนชาย เด็กๆก็จะต้องไประบายเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ ไประบายนักเรียนชาย แล้วก็การระบายสีนะคะ เด็กๆจะต้องระบายสีตามความเป็นจริง ผมของเราก็จะต้องใช้สีดำใช่ไหมคะ แล้วผิวก็จะต้องใช้สีไข่นะคะ ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนใช่ไหมคะ เรามาโรงเรียนเราก็ต้องใส่ชุดนักเรียน เด็กๆก็ชุดนักเรียนโรงเรียนเรานะคะ ก็จะเป็นกระโปรงสีแดงใช่ไหมคะ แล้วเสื้อนักเรียนก็จะเป็นสีขาวนะคะ เวลาเด็กๆระบายก็ค่อยๆระบายนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ระบายให้สวยเลย แล้วก็คำสั่งที่2นะคะ เขาให้เด็กๆทำไมคะ วงกลมล้อมรอบภาพนะคะ เพศที่ตรงกับเพศของตัวเองนั่นเอง ถ้าเราระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเหลือวงกลมใช่ไหมคะ เราก็จะวงทั้งหมด 4 คนเลย เพราะว่าตรงกับเพศของเราเองนะคะ เรามาวงคนแรกเลยค่ะเด็กๆ คนที่1นะคะ คนที่2 คนที่3นะคะ และคนที่4ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกทักษะในวันนี้นะคะ ในหน้านี้ถ้าใครดูคลิปวิดีโอของคุณครูเมย์นะคะ เด็กๆก็จะทำถูกนะคะ เพราะว่าในคำสั่งเขาบอกแล้วนะคะ ให้เราระบายสีรูปภาพที่ตรงกับเพศของตัวเองครูเมย์ขออนุญาตทวนอีกทีนึงนะคะ ถ้าใครเป็นเพศหญิงก็จะต้องระบายนักเรียนหญิง ส่วนใครเป็นเพศชายก็จะต้องระบายนักเรียนชายนะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ด้วยนะคะ เด็กๆ จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ แบบฝึกในหนังสือของเราวันนี้ เขาให้เด็กๆระบายสีรูปใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะต้องระบายสีรูปที่ตรงกับเพศของเรานั่นเองค่ะ ถ้าใครเป็นเพศหญิง เด็กๆก็ต้องระบายเด็กนักเรียนหญิงนะคะ ส่วนใครเป็นเพศชาย เด็กๆก็จะต้องระบายเพศชายนะคะ ถ้าใครดูคลิปวิดีโอของคุณครูเมย์เด็กๆก็จะทำถูก แต่ถ้าเกิดว่าใครระบายมาทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แสดงว่าไม่ได้ดูคลิปของคุณครูเมย์นะคะ เด็กๆ แล้วก็ในตอนนี้เด็กๆยังไม่ได้มาโรงเรียนใช่ไหมคะ คุณครูเมย์ก็ฝากให้เด็กๆลองไปสังเกต คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวของเรานะคะ ว่ามีความแตกต่างกับเราอย่างไรบ้าง อาจจะเป็นสีผิวใช่ไหมคะ เด็กๆ ผม รูปร่างนะคะ แล้วก็เพศนั่นเองค่ะ เด็กๆลองไปสังเกตกันดูนะคะ แล้วก็เมื่อเราทำแบบฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูเมย์ได้ชมนะคะ ว่าเด็กๆระบายสีถูกหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะ จะได้รอกดไลค์ให้กับเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้คุณครูเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ